การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนและการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในรอบครึ่งปีแรก
นายมนต์ชัย ไวมาตย์ เกิดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 อายุ 46 ปี อายุราชการ 21 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ ตั้งอยู่เลขที่ 97 บ้านโนนทัน หมู่ที่ 11 ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 เนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน 84.6 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน
มีนักเรียนจำนวน 220 คน
ข้าราชการครู 7 คน นักการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน
มีอาคารเรียน 2 หลัง จำนวน 11 ห้อง ใช้เป็นห้องเรียน 6 ห้อง ห้องพิเศษ 5 ห้อง
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิชาการ ประสานชุมชน ทุกคนสุขภาพดี สรุปผลการปฏิบัติงานในด้านการบริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ได้ดำเนินการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้นำไปสู่การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมและเครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลาย โดยยึดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพภายใน นำไปสู่การแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาระบบสารสนเทศเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง คณะครู เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงตัวผู้เรียน ร่วมกันดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนให้มีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม หินแห่โมเดล หินแห่โมเดล H Habitual เป็นนิสัย สร้างวิสัย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ I Innovation นวัตกรรม N Network การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ H Helpful เกิดประโยชน์ นำไปใช้คุ้มค่าพอเพียง A Action ปฏิบัติ ลงมือทำกิจกรรม E Environment สิ่งแวดล้อม ชุมชน องค์กร S Sufficiency Economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การควบคุมการทำงานของระบบ PDCA เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ ผู้บริหารได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะในด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาที่ดี ส่งผลให้เกิดผู้เรียนเก่ง ครูดี สถานศึกษามีคุณภาพ
และผลงานที่ได้รับคือ 1. เด็กชายศุภณัฐ พานสมบูรณ์ 2. เด็กชายวรพล บุญหล้า 3. เด็กชายกฤษณพันธ์ ลอมโฮม ได้รับรางวัลกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครูผู้ฝึกสอน 1. นางสาวดวงกมล ดอนอิศวร 2. นายณัฐพล ผลรุ่ง
การบริหารสถานศึกษาตามบันทึกข้อตกลง
โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโนนทัน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ให้บริการทางการศึกษาจำนวน 4 หมู่บ้าน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้านเหมาะแก่การทำการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผู้บริหารได้เล็งเห็นความสำคัญของการเป็นอยู่ของชุมชน ควบคู่ไปกับการสนับสนุนการเรียนรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา จึงได้สร้างนวัตกรรม หินแห่โมเดล เพื่อให้มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ หรือ Active Learning เน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมการมีโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน และบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ร่วมคิด ร่วมทำ นำไปสู่การปฏิบัติจริง